ใครนะคะที่ส่งข้อความไปบอกว่าเออยังต้องการคนอีกสองคนเพื่อไปเก็บผลไม้ป่าที่ประเทศฟินแลนด์นะคะต้องจ่ายอ่าจ่ายค่าหัวหัวละ สามหมื่น หัวละ ห้าหมื่น ถ้าใครที่ได้รับข้อความตรงนี้ให้เพื่อนๆคิดไว้ก่อนเลยนะคะว่าไม่มีแล้วนะคะคนตรงนี้คือทุกคนเขาบินมาเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับพวกเรา Timo Roosa แต่ฟินิกแล้วนะคะ ทุกคนเราก็เดินทางออกจากป่ากันแล้วนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนาะตอนนี้ก็คือฝนมาค่ะทุกคน เรารู้แล้วแหละตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะว่าแต่เมื่อวานแหละว่าฝนมันจะตกวันนี้นะคะแต่ช่วงเช้าอากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะก็เลย ไปสอยมาให้ลูกค้านะคะ ถึงบ้านกันแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราต้องเอาบลูเบอร์รี่ไปตากแล้วนะคะ เนี่ยค่ะเพราะว่า มันโดนน้ำฝนตอนที่เราหิ้วออกมาจากป่านะคะ ไปกันค่ะ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่เนาะ โอ้ย มาจากทุกคนเราเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วนะคะพอมองดูดีๆแล้วถังนี้มันไม่เปียกนะคะทุกคน ตัวนี้จะเปียกนะคะเนี่ย เกือบเต็มถังเนาะ เท นะคะอืมขี้เหนียว เนี่ยค่ะทุกคนเราจะตากแค่ถังเดียวเนาะเพราะว่าถังตรงนู้นนะคะข้างหน้ามันไม่เปียก อันนี้ก็เปียกแต่ไม่เละนะคะก็ ถ้าเราผึ่งมันไว้สักหน่อยหนึ่งนะคะมันก็จะแห้งนะคะ เนี่ยข้างล่างไม่เปียกเลย เปียกนิดเดียว ข้างล่างเปียกนิดเดียว เก็บแบบ กลัวฝนตามมาไล่มากเลยนะ อุ้ยทุกคนมันไม่ค่อยมันก็ไม่เปียกเท่าไหร่นะคะเนี่ยเนี่ยมันก็ไม่เปียกเท่าไหร่เนาะแต่มัน มันสกปรกไปนิดนึงนะคะก้านกิ่งก้านมันเยอะเนาะ เดี๋ยวผึ่งในอุณหภูมิห้องไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำความสะอาด เนี่ย รู้สึกจะเปียกแต่ตัวบนๆที่อยู่ นะคะ เราก็ใช้อุปกรณ์ในบ้านที่เราหาได้เนาะ เนี่ยค่ะทุกคนสามชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ไม่เปียกค่ะตัวนี้เม็ดสวยไม่เปียกแต่ตัวนี้เวลาทำความสะอาดไปเนี่ยมันก็จะได้น้อยลงกว่านะคะ ตุลี่ทำอะไร เฮ้ย ตุลี่ทำลูกชิ้นเหรอคะ โอ้ย เสร็จแล้วนะคะทุกคนมาดูกันนะคะว่ามันจะพอหรือเปล่าเนาะเพราะว่าเก็บอย่างแบบ เก็บรีบมากนะคะเก็บรอเก็บ กลัวแต่ฝนจะตกนะคะแต่ฝนก็ตกมาจริงๆเนาะอันนี้เป็นแบบที่ลูกค้าสั่งแบบไม่ทำความสะอาดนะคะทุกคนเนาะ เนี่ยค่ะแต่เราก็เก็บเอาใบกิ่งมงกิ่งไม้ออกให้เขาสักหน่อยนึงค่ะ เสร็จแล้วจ้าเราใส่ลังให้ลูกค้านะคะ เนี่ยค่ะ ตกแล้วจ้าตกแล้ว
ไปไปเลยนั่นนะดิ
โอ้โหลมแรงอ่ะพี่เพลงไปชวนน้องเอาน้องไปฝั่งน้องก่อน
ตั้งไง
อืม ลมแรงมากโอ้ย โต๊ะเตอะเปียกหมดเลย ใส่เข็มขัดให้น้องด้วยลูก ทุกคนดูลมค่ะ หลังจากนี้ถ้าตกอย่างนี้อุ้ย หนูก็ขึ้นไปสิเอามา อืม อุ้ยดูลมสิเพลงดูแล้วลูก มาแบบมืดมัวเลยตอนนี้ รอเห็ดนะคะทีนี้เนาะ ถ้ามันตกอีกสักวันสองวันหรือสามวันเนี่ยป่าชุ่มชื้นเห็ดขึ้นแน่นอนค่ะ เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่ทำความสะอาดบลูเบอรี่เสร็จแล้วนะคะถังหนึ่งเนาะที่จริงเรามีสองถังนะคะก็เลยมีเวลานะคะมานั่งอัดคลิปให้เพื่อนๆ ตอบคำถามให้เพื่อนๆที่เพื่อนๆคอมเมนต์ถามมาใต้คลิปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะก็ก็มีคำถามอีกหนึ่งคำถามนะคะซึ่งคำถามนี้เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะคะทุกคนหลังจากที่เราลงคลิปเก็บบลูเบอรี่สร้างรายได้หลักแสนเนี่ยก็มีเพื่อนๆชาวไทยเนี่ยสนใจนะคะอยากจะมาเก็บผลไม้ป่าที่ประเทศฟินแลนด์หรือประเทศสวีเดนนะคะจะต้องทำยังไงนะคะเอาจริงๆคำถามตรงนี้เป็นคำถามที่ค่อนข้าง ยากนะคะเพราะว่าเราเนี่ยเราเราอาศัยอยู่ฟินแลนด์อยู่แล้วนะคะเราก็มีช่องทางในการไป เข้าป่าแล้วก็ไปเก็บมาขายค่อนข้างเยอะนะคะแต่สำหรับคนที่อยู่ประเทศไทยนะคะแล้วอยากมาเก็บบลูเบอรี่ที่ฟินแลนด์นั้นต้องทำยังไงนะคะตรงนี้ขออนุญาตออกตัวกับเพื่อนๆไว้ก่อนนะคะว่าพยายามหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ใน กลุ่มต่างๆนะคะค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะก็อยากจะ มาแชร์มาเล่านะคะให้เพื่อนๆฟังเผื่อเป็นแนวทางค่ะทุกคนเผื่อเป็นแนวทางให้ทุกคน ที่สนใจอยากจะมาทำงานเก็บผลไม้ป่าที่ประเทศฟินแลนด์นั้น มีข้อมูล ไม่เยอะไม่มากก็ถือว่ายังมีประโยชน์นะคะเพราะว่าตรงนี้เราตอบไม่ได้ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะว่าการลำดับขั้นตอนในการเตรียมตัวในการมาเก็บผลไม้ป่ามันต้องทำอย่างไรแต่วันนี้จะขออนุญาตมาแนะนำเพื่อนๆนะคะก็คือ หลังจากที่ไปดู ใน Facebook นะคะใน Facebook เนี่ยมันจะมีกลุ่มหนึ่งนะคะสองกลุ่มนะคะก็คือกลุ่มงานเก็บผลไม้ป่าประเทศฟินแลนด์นะคะก็คือให้เพื่อนๆพิมพ์คำนี้ลงไปนะคะจะมีกลุ่มเพจกลุ่มหนึ่งนะคะที่มีพี่ๆชาวไทยนะคะเพื่อนๆชาวไทยนะคะที่สร้างกลุ่มนี้ขึ้นมาเพื่อบอกต่อข่าวสารเพื่อแชร์ข้อมูลในการเก็บผลไม้ป่าที่ประเทศฟินแลนด์นะคะรวมถึงเพื่อมาเตือนนะคะเตือนสตินะคะเพราะว่า มิจฉาชีพนะคะสามารถเอาเขาเรียกว่าอะไรนะคะเอาคำว่างานเนี่ยเก็บผลไม้ป่าเนี่ยมาอ้างเพื่อที่จะมา หาเงินกับเราก็มีค่ะทุกคนฉะนั้นนะคะ อะอยากจะบอกเพื่อนๆว่าถ้าใครอยากที่จะ รู้ว่าการมาทำงานเก็บผลไม้ป่าที่ประเทศฟินแลนด์นั้นมันหนักมันเหนื่อยหรือว่ามันมีขั้นตอนอะไรยังไงหรือบรรยากาศในป่าเป็นยังไงเพื่อนๆสามารถพิมพ์ใน Facebook ได้เลยค่ะทุกคนว่างานเก็บผลไม้ป่าที่ประเทศฟินแลนด์นะคะพี่ๆแอดมินแล้วก็สมาชิกใจดีค่ะเขามี รูปภาพลงแล้วก็มีการเตือนจากแอดมินนะคะว่าช่วงนี้นะคะงานปิดงานเขาปิดแล้วค่ะทุกคนเขาวีซงวีซ่านี่ปิดหมดแล้วเพราะว่าผลไม้มันออกแล้วตอนนี้ทุกคนก็คือบินมาที่ประเทศไทยกันเรียบร้อยแล้วไม่มีที่แบบว่าถ้ามีใครนะคะที่ส่งข้อความไปบอกว่าเออยังต้องการคนอีกสองคนเพื่อไปเก็บผลไม้ป่าที่ประเทศฟินแลนด์นะคะต้องจ่าย จ่ายค่าหัวหัวละ สามหมื่น หัวละ ห้าหมื่น ถ้าใครที่ได้รับข้อความตรงนี้ให้เพื่อนๆคิดไว้ก่อนเลยนะคะว่าไม่มีแล้วนะคะคนตรงนี้คือทุกคนเขาบินมาเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะก็ต้อง เตือนสติกันนิดนึงนะคะในกลุ่มนั้นมีมีพี่ๆเขามาแชร์ข้อมูลเยอะแยะเลยนะคะทุกคนฝากเข้าไปดูด้วยนะคะแล้วก็อีกกลุ่มนึงเช่นกันค่ะทุกคนเป็นกลุ่มงานเก็บผลไม้ป่าที่ประเทศสวีเดนนะคะเป็นกลุ่มที่มีลักษณะเหมือนกันเทะเลยค่ะทุกคนมีเพื่อนๆนะคะถ่ายรูปลงมาแชร์ว่าวันนี้เก็บได้กี่กิโลวันนี้อากาศเป็นยังไงนะคะบรรยากาศหลังจากเก็บมาอยู่แคมป์กินข้าวกินปลายังไงเพื่อนๆก็จะได้เห็นบรรยากาศตรงนี้ด้วยนะคะ ใครเข้ามาเอ่ยไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะทุกคนให้พี่เพลงมาเอาไปแล้วนะคะทุกคนเอาละค่ะทุกคนเนาะก็ อย่างน้อยนะคะ ข้อมูลตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้เผื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะคะเผื่อใครนะคะ อยากมาทำงานที่นี่จริงๆเนาะเพราะว่างานมันหนักบวกกับสภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างวันนี้ค่ะทุกคนฝนตกนะคะ เมื่อเช้าไปเข้าป่าได้สองชั่วโมงเกือบสามชั่วโมงนะคะ ฝนไล่หลังมานะคะ แล้วก็ตกหนักด้วยนะคะ เอาเป็นว่านะคะก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเช่นเดิมนะคะ แรงงานไทยนะคะที่เดินทางมาทำงาน เก็บผลไม้เก็บบลูเบอรี่นะคะ เก็บ puolukka แล้วก็เก็บ lakka นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ได้เงินแสนกลับบ้านกันทุกคนนะคะ เงินแสนมีแน่นอนค่ะ ถ้าเราขยันถ้าเราตั้งใจเชื่อว่า คนไทยนะคะ ขยันนะคะ อยู่ไหนก็ไม่อดตายนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะคะ พรุ่งนี้ฝนน่าจะตกอีกเราก็น่าจะได้อยู่บ้านกับลูกๆค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ช่องของพวกเราฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องของพวกเรา Timo Roosa ไทยฟินด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ